ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาติดตามและก็อัปเดตสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราประจำวันที่ 16 ตุลาคมครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าทุบโต๊ะเจรจาหักด่านแบบทันท่วงทีครับตัดแนวเขมรลากฮุนเซนถึงทางตันพร้อมกับล่าสุดเกาหลีตีโซนแดงครับยกระดับสูงสุดห้ามเข้าเด็ดขาดกับเมืองแห่งสแกมเมอร์ซึ่งก็ยังมีการพูดถึงฮุนเซนอีกครับที่ออกมาร้องบอกว่าไม่ได้ขอไทยเปิดด่านแต่ตอนนี้จะเป็นจะตายเพราะทั้งกองทัพอากาศที่ออกมาซัดเขมรว่าเราไม่ได้เป็นฝ่ายเปิดก่อนแต่เป็นเขมรที่เปิดก่อนพร้อมกับกองทัพภาคที่1ครับบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วนั้นเราจะมีการสร้างบังเกอร์เพิ่มเติมอีกแล้วโดยเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนเกี่ยวกับบริเวณแนวชายแดนของไทยเราครับโดยเฉพาะพื้นที่บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วตอนนี้ครับมีอัปเดตออกมาเกี่ยวกับกองทัพภาคที่1ซึ่งก็มีรายงานว่าบ้านหนองจานนั้นตรวจพบความเคลื่อนไหวของฝั่งกัมพูชาแต่ว่าเป็นส่วนของประชาชนนะครับที่ยังใช้ชีวิตตามปกติอยู่โดยก็ยังไม่ได้มีการอพยพออกจากพื้นที่แต่อย่างใดทำให้สถานการณ์ล่าสุดตอนนี้ยังเป็นปกตินะครับแล้วปฏิบัติการสำคัญของกองกำลังบูรพาครับก็มีการรายงานจับกุมชาวไทยของเราเนี่ยแหละครับลักลอบข้ามแดนผิดกฎหมายจำนวน15คนชาย6คนหญิง9คนในพื้นที่ฝั่งปอยเปตแล้วก็ต้องการกลับมายังประเทศไทยเราเนี่ยก็เลยเป็นเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมลาดตระเวนนะครับตรวจพบขณะลักลอบข้ามตามช่องทางธรรมชาติตอนนี้สถานการณ์พื้นที่บ้านหนองจานนั้นก็ยังคงปกติแต่ก็ยังมีทหารเขมรครับยังประจำจุดอยู่นะ 10-20 นายเหมือนเดิมส่วนในเรื่องราวของการเก็บกู้ทุ่นระเบิดครับก็มีการอัปเดตออกมาแล้วว่าตอนนี้ยังคงเดินหน้าดำเนินการตรวจสอบค้นหาทุ่นระเบิดอยู่คาดว่าตกค้างในพื้นที่บริเวณบ้านหนองยาแก้วซึ่งจากการเข้าตรวจสอบล่าสุดครับก็ยังไม่มีการพบทุ่นระเบิดเพิ่มเติมตั้งแต่เก็บมาวันที่10ตุลาคมนั้นสามารถตรวจพบทุ่นระเบิดจำนวน9ทุ่นและก็ดำเนินการคืนพื้นที่ปลอดภัยครอบคลุมบ้านหนองยาแก้วแล้ว 100% ย้ำอีกครั้งนะครับเราสามารถครอบคลุมบ้านหนองยาแก้วแล้ว 100% แม่เป็นเรื่องราวที่ดีมากนะครับกับการเก็บกู้ทุ่นระเบิดหลังจากนี้ครับพอเราเก็บกู้ทุ่นระเบิดเสร็จสับเรียบร้อยเนี่ยมันต้องมีปฏิบัติการอะไรสักอย่างหนึ่งไม่งั้นถ้าเกิดเราไม่ทำอะไรเนี่ยเขมรจะได้ใจและก็จะใช้พื้นที่แบบสบายแต่การเก็บกู้แบบนี้ครับมันเป็นผลดีต่อไทยเราเป็นอย่างมากนะเนื่องจากถ้าเกิดเราจะเข้ารุกคืบเข้าผลักดันเนี่ยมันก็สามารถทำได้แบบเต็มแนวเลยนะครับไม่ต้องภาวะพะวงเรื่องของทุ่นระเบิดอีกต่อไปตอนนี้เริ่มจากบ้านหนองยาแก้วก่อนครับหลังจากนี้เนี่ยจะไปบริเวณบ้านหนองจานซึ่งก็ยังไม่ได้มีเพียงแค่นี้ครับกองทัพภาคที่1เองก็จะยังมีการจัดสร้างหลุมบังเกอร์สำหรับเป็นที่มั่นของกำลังพลผู้ปฏิบัติหน้าที่รวมถึงหลุมหลบภัยสำหรับประชาชนครับจำนวน6แห่งในพื้นที่3อำเภอชายแดนของสระแก้วได้แก่อำเภอโคกสูง2แห่งอำเภอตาพระยา2แห่งอำเภออรัญญประเทศอีก2แห่งซึ่งก็รวมอยู่ในบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วด้วยงานนี้ฮุนเซนตายอย่างเขียดแน่นอนครับเรามีความเตรียมพร้อมมากๆกับพื้นที่กองทัพภาคที่1ก็ต้องรออัปเดตติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับว่าจะมีการก่อม็อบมีการระดมมวลชนไหม ส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งครับก็เป็นรายงานในโซนกองทัพภาคที่ 2 เองที่เขมรนั้นโอดครวญมีการรื้อเต็นท์เก็บเก้าอี้หลังจากที่เรานั้นเลิกคุยกับการเจรจา RBC บริเวณตรงข้ามช่องผ่านแดนครับช่องจอมซึ่งเขมรก็มีการบ่นออกมาเหมือนกันว่าไทยเราไม่เข้าร่วมประชุมแต่เป็นเพราะว่าเขมรนั้นไม่เคารพเงื่อนไขนะครับไม่ให้ความร่วมมือไร้แผนเก็บกู้ทุ่นระเบิดและก็ยังมีการปรับกำลังอย่างต่อเนื่องซึ่งกรณีนี้ครับสื่อเขมรเองก็มีการออกมาพูดถึงเหมือนกันว่าวันที่ 10 ตุลาคมหลังจากประชุมกันในจังหวัดอุดรมีชัยตรงข้ามด่านผ่านแดนถาวรช่องจอมตอนนั้นก็มีการยื่นข้อเสนอให้กับฝ่ายกัมพูชาก็คือการถอนกำลังพลออกไปถอนอาวุธหนักเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่ที่มีการพิพาทและก็เผชิญหน้ากันอยู่อย่างเร่งด่วนแล้วท่าทีของฝ่ายกัมพูชาครับก็ตอบรับกลับเป็นอย่างดีนะว่าฉันจะทำฉันยินดีและก็ฉันพร้อมร่วมมือซึ่งพอเรากำหนดการไปนะครับว่าคุณเนี่ยต้องยื่นแผนออกมานะในวันที่ 15 16 17 ตุลาคมนี้เพื่อที่จะมีการประชุม RBC อีกครั้งหนึ่งแต่พอถึงวันเวลาที่กำหนดแล้วก็พอลงตรวจสอบพื้นที่เราขอดูแผนครับแต่เขมรไม่มีเลยทั้งเรื่องของการเก็บกู้ทุ่นบริเวณพื้นที่ช่องอานม้าช่องกลางช่องบกและก็ช่องจอมมันก็เลยเป็นเหตุผลให้เราหักด่านกันเลยนะครับเรียกว่าแม่ทัพภาคที่ 2 ก็เลื่อนประชุม RBC แบบไม่มีกำหนดพร้อมกับบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยเขมรยังมีการเคลื่อนกำลังพลและปรับกำลังอย่างต่อเนื่องพร้อมกับยืนยันว่าจะไม่เข้าร่วมประชุมเพราะเขมรไม่เคารพเงื่อนไขไม่ให้ความร่วมมือและก็ไร้แผนอะไรต่างๆนานาที่เราเสนอไปอันนี้ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพื้นที่กองทัพภาคที่2นะครับแต่เราก็ยังเห็นอยู่นะครับอย่างที่ผมเสนอไปเลยมีทั้งภาพและก็คลิปเขมรมีการปรับกำลังมีการสร้างบังเกอร์ต่างๆนานาแล้วเมื่อ 2-3 วันก่อนเนี่ยก็มีการใช้รถบรรทุกหนักด้วยนะครับจำนวนหลายคันมากนะ 5-6 คันเพื่อที่จะระดมสิ่งก่อสร้างไม่ว่าจะเป็นหินเอยทรายเอยปูนเอยเพื่อสร้างบังเกอร์ที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นคือมันเป็นลางบอกเหตุและก็เป็นนัยสำคัญมากนะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่ต้องการที่จะปะทะกันหรือว่าเผชิญหน้ากันเนี่ยเขมรก็ต้องยอมถอนออกไปแล้วแต่นี่เขายังไม่ยอมนะครับยังไม่ยอมย้ำอีกครั้งว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยเหมือนเขมรก็ยังคิดว่าเขาไม่ได้แพ้นะแล้วไทยเราก็ยังคิดว่าเราเองก็ไม่ได้แพ้ก็เลยเป็นเหตุผลให้มีความตึงเครียดเกิดขึ้นแบบนี้แต่ถามว่าฝั่งไหนเพลี่ยงพล้ำเนี่ยแน่นอนว่าเป็นเขมรอยู่แล้วเพราะฮุนเซนนั้นรู้สึกว่าจะดิ้นเหลือเกินกับการเปิดด่านล่าสุดครับฮุนเซนก็ตื่นมาโพสต์กลางดึกอีกครั้งหนึ่งโดยก็ได้ปฏิเสธครับเกี่ยวกับขอให้ไทยนั้นร้องเปิดด่านภายในวันที่ 20 ตุลาคมนี้แล้วบอกว่ากัมพูชานั้นไม่ลดศักดิ์ศรีลงไปขอไทยให้เปิดด่านถ้าเกิดจะปิดต่อไปอีก100 ปีกัมพูชาก็ไม่ตายเนี่ยอันนี้เป็นโพสต์ของฮุนเซนเองนะครับที่ออกมาโพสต์กลางดึกเลยแล้วก็ไม่ได้มีการลดท่าทีหรือว่าร้องขอให้ไทยเปิดด่านตามที่มีการเผยแพร่แต่อย่างใดซึ่งก็มีการชี้แจงเพิ่มเติมออกมาครับว่าก่อนหน้านี้ฮุนเซนนั้นเคยแสดงจุดยืนอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ไทยของเราเนี่ยปิดด่านชายแดนฝ่ายเดียวกัมพูชาก็ไม่เคยร้องขอให้ไทยเปิดจุดผ่านแดนอีกเลยเพียงแต่แค่แจ้งกับฝ่ายไทยว่า ในเมื่อไทยเป็นฝ่ายปิดเนี่ยก็ต้องเป็นฝ่ายเปิดไม่จำเป็นต้องเจรจากับฝ่ายกัมพูชาซึ่งก็แม้กระทั่ง100 ปีก็ไม่ตายเนี่ยมันกลายเป็นว่าเหมือนเอามาตบหน้าฮุนเซนครับเพราะยังมีรายงานเพิ่มเติมออกมาล่าสุดนะบิดหมดไม่สนใครนะครับสมกับเป็นประเทศแห่งสแกมเมอร์จริงๆธนาคารหลักของกัมพูชาครับที่ถูกสหรัฐอเมริกาและก็อังกฤษนั้นอายัดเงินและก็อายัดทรัพย์สินทั้งหมดในต่างแดนซึ่งตอนนี้ก็เลยทำให้ธนาคารจุดนี้เนี่ยไม่สามารถเข้าเว็บไซต์ของธนาคารได้เลยนะครับและก็แอปพลิเคชันของธนาคารนั้นก็ได้ปิดตัวหนีไปแล้วทำให้คนฝั่งกัมพูชานั้นที่ฝากเงินหรือว่าลงทุนกับธนาคารดังกล่าวไม่สามารถถอนเงินหรือถอนการลงทุนใดๆได้เลยโดยก็เป็นเหตุการณ์ที่รัฐบาลสหรัฐครับได้ยึดทรัพย์บิตคอยน์มูลค่า 14,000 ล้านดอลลาร์ของนายเฉิงจือที่มีตำแหน่งเป็นถึงที่ปรึกษาฮุนเซนแล้วประกอบกับสหราชอาณาจักรก็มีการคว่ำบาตรนิติบุคคลและก็อายัดทรัพย์สิน 19 แห่งในกรุงลอนดอนมันก็เลยทำให้เกิดปัญหาใหญ่มากๆนะครับปิดธนาคารกันซะเลยสำหรับแก๊งสแกมเมอร์นี่เป็นระดับหัวเรือใหญ่ด้วยนะครับเป็นลูกน้องฮุนเซนเลยที่มีอำนาจบารมีสูงมากในเขมรแต่สุดท้ายเนี่ยไม่รอดครับโดนนานาชาติกดดันโดนทั่วโลกเนี่ยล้อมวงและประกอบกับล่าสุดเกาหลีใต้เองครับก็ได้ออกคำสั่งระดับสูงสุดเลยห้ามเดินทางไปยังบางส่วนของกัมพูชาครับประกอบด้วยปอยเปตกัมปงและก็สีหนุวิลเนื่องจากการเพิ่มขึ้นของเคสถูกกักขังและก็การหลอกจ้างงานเมื่อเร็วนี้ซึ่งก็ได้มีการแจ้งชาวเกาหลีใต้เลยครับถ้าเกิดว่าอาศัยอยู่ตรงจุดนั้นให้ย้ายออกทันทีแล้วถ้าเกิดเดินทางไปพื้นที่ดังกล่าวนั้นอาจจะถูกลงโทษได้อันนี้เป็นเกาหลีใต้ที่ยื่นคำขาดออกไปเลยนะครับว่าประเทศเขมรนั้นมันไม่ปลอดภัยสำหรับพวกเขาอีกแล้วนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับฮุนเซนที่ดูเหมือนปิดด่านจะไม่ตายก็เฉพาะฮุนเซนเองนะครับแต่ว่าชาวรากหญ้าของเขมรอดตายกันอยู่แล้วครับตอนนี้ก็ทะลักเข้าไทยอย่างต่อเนื่องประท้วงโรงงานอย่างต่อเนื่องแล้วยิ่งธนาคารปิดอีกเนี่ยโอ้โหยิ่งเป็นเรื่องใหญ่มากกว่าเดิมปิดท้ายกันที่อีกเรื่องราวหนึ่งครับมาพูดถึงกองทัพอากาศกันบ้างที่ได้ซัดแรงๆกับเขมรและก็ออกมาชี้แจงอย่างเป็นทางการหลังจากเกิดเหตุการณ์ปะทะกันกับกัมพูชาซึ่งก็ได้ออกมาชี้แจงครับว่าการที่เราใช้เครื่องบิน F-16 กับกริพเพนเข้าปฏิบัติการกับเขมรนั้นก็เพราะว่าเป็นการตอบโต้ซึ่งเราไม่ใช่ฝ่ายโจมตีก่อนเหตุเพราะว่าจรวด BM-21 ของเขมรนะครับยิงเข้ามาใส่พื้นที่พลเรือนของฝั่งไทยเราตั้งแต่เวลา 9:30 น.แล้วต่อมาก็มีการยิงถล่มซ้ำบริเวณ 7-Eleven ทำให้สถานการณ์ดังกล่าวครับกองทัพอากาศเนี่ยก็เลยตัดสินใจใช้กำลังเข้าตอบโต้ด้วยเครื่องบินขับไล่ F-16 และก็กริพเพนซึ่งก็มีการทิ้งระเบิดลูกแรกเนี่ยในเวลา 10:38 น.ครับโดยเป็นระเบิดแม่นยำสูงโจมตีเฉพาะเป้าหมายทางทหารเท่านั้นและก็ระบุว่าปฏิบัติการครั้งนี้ครับมีเป้าหมายชัดเจนเพื่อทำลายขีดความสามารถทางทหารของกัมพูชาและก็แม่นยำแบบโอ้โห 100% เลยนี่ก็เป็นการชี้แจงเกี่ยวกับกองทัพอากาศนะครับที่พูดถึงการใช้เครื่องบินรบ S-16 ที่ไทยเรานั้นปฏิบัติการกับฝั่งเขมรเองไม่ว่าจะเป็นไข่500 ปอนด์ 2,000 ปอนด์เนี่ยเราก็จัดหนักจัดเต็มมาแล้วหลังจากนี้ครับคงต้องรอติดตามอัปเดตกันเหมือนเดิมและผมเองก็เชื่อว่าเราเนี่ยยืนเกมเหนือกว่าเขมรแล้วจากทีแรกเนี่ยเขมรก็ฟ้องไปเรื่อยแต่ฟ้องไปฟ้องมากลายเป็นว่าสหรัฐคว่ำบาตรอังกฤษคว่ำบาตรเกาหลีคว่ำบาตรเกมพลิกไปในทันทีนะครับรู้สึกว่าทั่วโลกนั้นจะเริ่มหันมามองไทยเข้าใจไทยมากยิ่งขึ้นก็ต้องรอติดตามอัปเดตกันอย่างใกล้ชิดเลยนะครับเอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย